สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องอุ้ย
สวัส
สวัสดีค่ะ
สวัส สวัสดีค่ะพี่เล็กสวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้วันหยุดนะคะ วันนี้วันหยุดเราก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ค่ะก็ ทุกๆวันจันทร์เนาะเราก็จะเจอกันประมาณนี้เวลา 11 โมงเที่ยงประมาณนี้
ทุกวันจันทร์ ใช่ค่ะ ประมาณนี้แต่ว่าวันนี้จะมาเร็วหน่อย ปกติเราก็จะมาประมาณบ่ายโมงนะคะ
<chuckles>
วันนี้เราก็
อา
ย้ายเวลามา11โมงนะคะ วันนี้วันนี้เป็นวันครอบครัวเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรคะพี่เล็กวันนี้
ค่ะ ก็อย่างที่เป็นวันครอบครัวและเป็นวันหยุดด้วยหลายๆคนก็อยู่กับครอบครัวอยู่กับคุณลูกคุณพ่อคุณแม่หัวข้อวันนี้คือ4วิธีการเลือกแผนประกันให้ลูกค่ะ
ค่ะ สี่วิธีการเลือกแผนประกันให้ลูกน่าสนใจมากเลยค่ะใครๆที่มีลูกนะคะ
<chuckles> ใช่ ใช่ค่ะน้องอุ้ยคะน้องอุ้ยมีวิธีการเลือกนะคะ4วิธีเดี๋ยวพี่เล็กให้น้องอุ้ยเริ่มแชร์วิธีแรกก่อนว่าเลือกอะไรก่อนคะ
ได้ อย่างแรกเลยอะค่ะพี่เล็กอย่างแรกอุ้ยเลือกที่บริษัทก่อน
อ๋อยังไงคะยังไง
<laughs>
<chuckles>
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วบริษัทประกันก็มีหลายๆบริษัทเนาะในประเทศไทยที่แบบอยู่ในประเทศไทยอะค่ะแต่อุ้ยเลือกบริษัทคืออย่างแรกเลยอะคืออุ้ยเลือกที่บริษัทอุ้ยบอกชื่อแล้วกันเนาะว่าอุ้ยเลือกที่
ค่ะ ค่ะ
Allianz อยุธยาค่ะถามว่า
อ๋อค่ะทำไมน้องอุ้ยเลือก Allianz คะ
คือตอนแรกอะก็คือแบบรู้จักมาสักพักหนึ่งและนานแล้วแล้วก็รู้จักว่าเขาอะอายุที่มีอะก็คือ 103ร้อยใช่100ปี 130กว่าปีแล้วแล้วก็เข้ามาอยู่ที่เมืองไทยอะได้70
เป็นร้อยปี อ๋อ อืม
72ปีแล้วซึ่งความด้วยการที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยด้วยอายุที่72ปีก็คือความน่าเชื่อถือนะคะอย่างแรกเลยก็คือความน่าเชื่อถือในตัวบริษัทในตัวที่ว่าคืออยู่ได้มาถึงขนาดนี้แล้วก็คงจะไม่ธรรมดาค่ะก็คงจะไม่ธรรมดาแล้วก็มีความมั่นคงให้เราที่จะสามารถเลือกได้แล้วก็เลือกบริษัทได้แล้วก็ฝากความแบบฝากสิ่งที่เราจะต้องเอามาฝากได้
อืม อืมค่ะ แล้ว ค่ะก็คือฝากสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราอยากจะให้เขาดูแลให้เขาช่วยเราอย่างงี้นะคะอื
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ม
ใช่แล้ว
ค่ะอ๋อแล้วเขาเป็นแบรนด์อินเตอร์ด้วยใช่ไหมคะเขาเรียก
แล้วก็ เป็นแบรนด์อินเตอร์ใช่ค่ะเป็นแบรนด์อินเตอร์แล้วก็แบบมีความแข็งแกร่งมีความมั่นคงมากแล้วก็ได้รับรางวัลแบบมากมายเยอะแยะมากมายแล้วก็
อืม อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่บ้านของอุ้ยอะค่ะก็คือคุณพ่อบ้านก็ใช้แบรนด์นี้อยู่ซึ่งก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้ใช้แต่ทีนี้คือก็มีเคสที่เราได้มีการเคลม
ค่ะ
เกิดขึ้นนะคะพี่เล็กแล้วก็ คือจะบอกว่าเคลมง่ายมาก
<laughs> เออ
เคลมคือเคลมสะดวกมากแล้วก็ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากก็คือตอนแรกเราก็จะไม่ได้จะใช้ของตัวแผนประกันสุขภาพของ
อืม อืม
Allianz เพราะว่า
ค่ะ
คุณพ่อค่ะ มีประกันหลายตัวแล้วก็ไม่ได้กะจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักเนาะเป็นตัวเสริมแต่พอทำไปทำมาก็คือตัวของ
ค่ะ อืม
Allianz เนี่ยคือเป็นตัวหลัก แล้วหลังจากนั้นเราก็อุ้ยก็เลยมั่นใจมากขึ้น นอกจากว่าเราจะรู้จักว่าเป็นบริษัทที่มั่นคงและมีอายุยาวนานแล้วเนี่ยก็คือการเคลมเนี่ยคือ
อืม
ทำได้สะดวกแล้วก็ง่ายใช่อุ้ยก็เลยมีความมั่นใจมากขึ้นก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งในการที่อุ้ยเลือก
สะดวกรวดเร็วง่าย อืม
ตัวนี้
อื
บริษัทนี้ค่ะพี่เล็ก
ม อ๋อเพราะว่าน้องอุ้ยก็คือเหมือนเป็นผู้ใช้จริงด้วยแล้วก็เป็นคนที่สามารถบอกต่อจากประสบการณ์ตัวเองได้ด้วย อื
ใช่ค่ะใช่ใช่
ม ค่ะ
ใช่แล้ว
ก็ดีเลยค่ะเพราะว่าเราจะได้บอกว่ามันดีแล้วเรายังใช้เลยก็แนะนำคนอื่นได้อันนี้คือวิธีที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้คือวิธีที่หนึ่งเลยใช่
เลือกบริษัท ค่ะงั้นสรุปวิธีที่หนึ่งคือต้องมั่นคงใช่ไหมคะน้องอุ้ย
แล้ว ค่ะ เป็นบริษัทที่มั่นคงค่ะเป็นบริษัทที่มั่นคง
อืมค่ะ
แล้วก็ มีความง่ายเวลาที่เราต้องการที่จะใช้งาน
อืม
สะดวกด้วยค่ะสะดวกด้วยค่ะ
อ๋อก็คือหลักเกณฑ์ที่ต้องเลือกก็คือ1บริษัทจะมั่นคงไหมก็ต้องดูตรงนี้2ว่าเขาอะเคลมเป็นยังไงและเขาสะดว่กง่ายขนาดไหนใช่ไหมคะอันนี้คือหลักเกณฑ์ที่ 1
ค่ะ ใช ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วพี่เล็กมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างคะในการเลือกนอกจากตัวบริษัทแล้ว
ค่ะ อา ก็ต่อมาวิธีที่2เลยนะคะน้องอุ้ย
ค่ะ
วิธีที่2ของเราก็คือหลังจากที่เราเลือกบริษัทประกันแล้วใช่ไหมคะ วิธีที่2เราก็จะเลือกค่ะ คนที่จะมาดูแลเรา ซึ่งช่องทางการจัดจำหน่ายอะค่ะของผลิตภัณฑ์ประกันเนี่ยมันมีหลายช่องทางใช่ไหมคะ
อืม อืมค่ะค่ะ
ค่ะช่องทางที่อยากจะแนะนำเป็นวิธีอีกวิธีที่2ก็คือวิธีที่เราแนะนำผ่านตัวแทนประกันค่ะ
อืม
ค่ะ
วิธีนี้ ดียังไงคะพี่เล็ก
ค่ะก็วิธีที่เราแนะนำนะคะคือช่องทางผ่านตัวแทนประกันชีวิตเนื่องจาก อย่างเราอย่างนี้เนาะอย่างน้องอุ้ยอย่างพี่เล็กค่ะก็คือเป็นที่ปรึกษาทางการเงินซึ่ง
ค่ะ
มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพแล้วก็ประกันต่างๆใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ทำให้เรานะคะคลุกคลีแล้วก็มีประสบการณ์ที่จะแนะนำได้ถ้าเป็นช่องทางอื่นบางครั้งเนี่ยเราซื้อผ่านคอมพิวเตอร์ผ่านแบบโปรแกรมเราก็ไม่มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์
อืม
หรือ
อืม
เราผ่านช่องทางอื่นที่เขาอะค่ะเป็นในรูปแบบของการ telesales หรือเป็นในรูปของแบบของเคาน์เตอร์เซอร์วิซต่างๆที่เขาเตรียมมาบางครั้งค่ะจะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนความใกล้ชิดสนิทสนมหรือการช่วยเหลือเนี่ย
ค่ะ อ๋ออือฮึ
มันก็อาจจะที่ไม่สนิทใจเหมือนกับที่เราเป็นตัวแทนและเราอยู่ใกล้ชิดกัน
ค่ะ อ๋อ ก็เหมือนกับว่าถ้าเป็นตัวแทนน่ะเราจะมีความแบบเหมือนใกล้ชิดสนิทสนมแล้วก็ เหมือนเราก็จะมีข้อมูล
ที่เราใช่
ของคนที่เราไปคุยด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะก็คือเราก็จะรู้จักกันเราก็คือ
ค่ะ
สามารถที่จะดูแลกันไปเพราะว่าประกันชีวิตอะเราไม่ได้ซื้อกันแค่ปีเดียวหรือ2ปี
อืม
คือเราอะต้องวางแผนอย่างเรามีลูกเราก็ต้องวางแผนถึงอนาคตของเขาว่าถ้าเราอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยคนที่จะมาดูแลเราอะเขาก็จะต้องช่วยเอาเงินก้อนนี้ให้ลูกของเราได้
ค่ะ ค่ะ อืมใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะอย่างถ้าสมมติเราไปซื้อกับเหมือน telesale หรือว่ากับ เว็บไซต์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือ เหมือนเราก็ไม่รู้พอมีปัญหาเราก็ไม่รู้
เราก็จะไม่รู้จักเขา อืมใช่
อ๋อแล้วก็ไม่มีคนดูแลด้วยจริงๆแล้ว
<chuckles> ใช่ซึ่งสมมุติว่าเขาก็มีคนดูแลคือเราต้องโทรเข้าศูนย์ประกันของเขาหมายความว่าเราต้องโทรเข้า call center ซึ่ง
ค่ะ
call center เขาก็จะมีลูกค้าเยอะเนาะการที่เขาจะมารู้จักเฉพาะเจาะจงเป็นรายๆเนี่ยอาจจะทำได้ยากก็คือเขาจะให้ความรู้เป็นแบบมาตรฐานแต่ถ้าผ่านตัวแทนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ส่วนใหญ่ตัวแทนจะรู้จักลูกค้านะคะทุกคน
ค่ะ
อืม
อ่าโอเค
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นจุดดีของการซื้อผ่านช่องทางตัวแทน นะคะ อันนี้ก็คือข้อที่1ที่แนะนำข้อที่2และก็
ค่ะข้อที่
อีกส่วนหนึ่งของตัวแทนที่ดีคือตัวแทนนะคะจะต้องมีจรรยาบรรณที่ดี
อืม
อันนี้สำคัญ
อืมค่ะ อ๋อต้องมีจรรยาบรรณด้วย
ใช่ เราจะต้องเลือกตัวแทนที่เขามีจรรยาบรรณคือ1เขาต้องซื่อสัตย์ให้ข้อมูลได้ครบถ้วนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
จริงใจแล้วก็ ยินดีที่จะบริการลูกค้าอย่างเขาเรียกว่าผู้ประกอบวิชาชีพแบบนี้
อ๋อโอเคโอเคจริงๆก็
อา
การที่เรามีตัวแทนนี้ก็ต้องแบบเลือกหลายอย่างเหมือนกันเนาะพี่เล็กเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วตัวแทนเขาก็เหมือนกับถ้าสมมติว่าดูแลกันไปนานๆอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นเพื่อนเป็นเหมือนเป็นคนในครอบครัว
เป็นครอบครัวเลยเนาะ <chuckles> ใช่ค่ะ
คือเหมือนมองหน้ามองตาแล้วก็รู้เลยว่าเออรู้ใจกันเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ๆอย่างแบบบางคนที่แบบลูกเขาเข้าโรงพยาบาลบ่อยเขาก็จะรู้เลยอย่างเราเป็นตัวแทนเราไปดูแลเขาเราก็จะรู้ว่าเอ๊ะเขาป่วยแล้วเขาไม่สบายเนี่ยถ้ารอบหน้าเนี่ยถ้าเขาเข้าเนี่ยหรือไม่อยากให้เขาป่วยมากขึ้นกว่าเดิมเราอาจจะมีการดูแลส่งขนมส่งอาหารเสริมส่งวิตามินเราก็จะมีการดูแลแบบนี้ในรูปแบบตัวแทน
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ใช่ อย่างที่เราก็ทำกันอยู่แล้วเนาะ <chuckles> ค่ะ
ก็เหมือนแบบค่ะ ใช่ใช่ใช่ก็
อืม
เหมือนกับว่าเออถ้าสมมติว่า ลูกค้าหรือว่าคนที่เราดูแลอยู่ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถามไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบแล้วก็เออเขาป่วยเขาไม่สบายเป็นอะไรเราก็ ส่งแบบขนมไม่ใช่ขนมส่งพวกวิตามินอะไรอย่างเงี้ยบำรุงให้
<chuckles> อา ใช่
อื
ค่ะก็เนี่ยก็คือจะเขาเรียกว่ามากกว่าการขายประกันหรือว่ามากกว่าการนำเสนอแผนคือมีการดูแล
ม
เนี่ยค่ะก็คือช่องทางตัวแทนที่จะต้องเป็นวิธีที่2ที่จะต้องเลือกว่าเราต้องเลือกของ
ค่ะ อ่า
มีจรรยาบรรณด้วยแล้วก็เป็น
ค่ะ
ช่องทางตัวแทนที่รู้จักแล้วก็หรือเราเชื่อใจเขาอาจจะเป็นตัวแทนที่เราเห็นแล้วอาจจะเป็นเห็นจากการโฆษณาหรือเห็นจากยูทูบหรือแต่เราเชื่อใจคนนี้เราก็พูดคุย
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ดูแลในเรื่องเราอะค่ะที่เป็นผู้บริโภคเราก็ดูในเรื่องของการพูดคุยการนำเสนอต่างๆแล้วก็บริบทที่ตัวแทนคนนั้นเขานำเสนอผลิตภัณฑ์ให้เรานะคะอันนี้คือข้อ2 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ โอเคข้อสองแล้วโอ้โห
อา
ในการเลือกประกันตัวหนึ่งตัวนี้ก็ไม่ใช่แบบง่ายๆเนาะ <chuckles>
แล้ว <chuckles> ใช่ค่ะเราผ่านไป2ข้อแล้วน้องอุ้ย
ค่ะ
แล้ววิธีที่3ค่ะที่เราจะมาเลือกแผนน้องอุ้ยแนะนำยังไงคะให้ลูก
เวลาที่อุ้ยจะเลือก ถ้าต่อไปเนี่ยก็คือพอเรารู้จักบริษัทแล้วใช่ไหมคะเรามีตัวแทนแล้ว เราจะมาสู่แบบ ตัวประกันและที่เราอยากจะได้ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยที่อุ้ยจะทำประกันให้ลูกอะค่ะก็คือประกันสุขภาพ
อา ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นลูกๆของเราอะค่ะถ้าเป็นลูกๆของเราก็คือว่าเขายังเป็นเด็กเขายังเลือกเองไม่ได้เราคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เขายังไม่รู้เรื่องเลยจริงๆแล้วอะก็คือคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็จะดูให้เขาใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ใช่ <chuckles> ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่อุ้ยทำประกันสุขภาพให้ลูกค่ะอุ้ยก็จะเริ่มทำตั้งแต่ที่เขา
อืม
ครบกำหนดอายุก็คือ30วันก็คือวันที่31อ่ะเราก็คือเริ่ม
อืม
ทำประกันให้ลูกแล้ว นะคะ
อ๋อ
เราก็เริ่มทำประกันให้ลูกแล้วแล้วแบบที่อุ้ยเลือกอะประกันสุขภาพก็คือว่าก็มีหลายแบบเหมือนกันจริงๆแล้วที่เลือกมาที่หาข้อมูลมาก็มีหลายแบบแต่อุ้ยอะมาเลือกประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายค่ะพี่เล็ก
อ๋อค่ะทำไมถึงเลือกแบบเหมาจ่ายมันต่างจากแบบอื่นประกันสุขภาพแสดงว่ามีหลายแบบใช่ไหมคะ
อืม มีหลายแบบค่ะมีหลายแบบมีแบบ
ค่ะ
condition เล็กๆก็มีนะคะมีแบบ condition เล็กๆเหมือนว่าได้วงเงินเยอะแต่ว่าจริงๆเราก็มี
อ๋อค่ะ ค่ะ
condition เล็กๆแต่ว่าที่อุ้ยเลือกแบบประกันแบบเหมาจ่ายก็คือว่า
อ๋อ
คือเขาจะเหมาจ่ายให้กับแบบภายในวงเงินที่เราเลือกอย่างสมมติว่าเราเลือกที่วงเงิน8ล้าน15ล้าน30ล้านหรือว่าวงเงินที่60ล้าน100ล้านอะไรแบบเนี้ยค่ะก็คือ ก็เหมาจ่ายในวงเงินนั้นเลยเราอ่ะไม่ต้องมานั่งดูว่าเออเวลาที่ลูกเราป่วย ไม่สบายอ่ะ ค่ารักษาจะเท่าไหร่แล้วจะพอกับวงเงินที่เราได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลยค่ะอันนี้เป็นความสบายใจ
อ๋อ ค่ะก็คือเรื่องของเหมาจ่ายเนี่ยเขาเหมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เรา
อืม ใช
ทั้ง่ค่ารักษาทั้งหมดเลยไม่ได้มาแบ่งว่าเป็นค่ายาเท่าไรค่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ต้องมาแบ่งว่าเออถ้าสมมติว่ามาหาหมอหนึ่งต่อหนึ่งครั้งอ่ะบริษัทประกันจะจ่ายให้เท่าไหร่
อืม ค่ะ
มาหาหมอครั้งต่อไป
ค่ารักษาใช่ไหมคะ
ต้องเว้นระยะอีกกี่วันใช่หรือว่าค่ารักษาจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าลูกเราอ่ะจะป่วยหรือว่าจะไม่สบาย
อา
มากน้อยหรือว่าถี่แค่ไหนเพราะว่าสมัยนี้โรคเยอะเนาะพี่เล็ก
<chuckles> ใช่ค่ะ
โรคเยอะโรคเยอะค่ะ
อืม จริงค่ะ
ก็เลยต้องเลือกแบบที่เป็นประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายไปเลย
อ๋อก็คือเหมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลอย่างของที่ของน้องอุ้ยเลือกเนี่ยแผนประกันที่เลือกให้ลูกเนี่ยลองแชร์เพื่อนๆได้ไหมคะว่ามันเป็นแผนแบบไหน
อืม ใช่ ของอุ้ยที่เลือกให้ลูกนะคะคือของอุ้ยเลือกเป็นตัว8
ค่ะ
ล้าน
ค่ะ
อ่า
อืม
ซึ่งของเด็กอะค่ะก็จะมีประกันที่เป็นแบบประกันของเด็กนะคะแล้วก็ประกันที่แบบทั่วๆไปเลยที่ไม่เลือกว่าเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่แต่ตัวเนี้ยค่ะคืออุ้ยเลือกให้ลูกที่8
ค่ะ ค่ะ
ล้าน
ก็คือค่ารักษาพยาบาล8ล้านบาทใช่ไหมคะ
ซึ่ง ค่ารักษาพยาบาลที่8 ล้านบาทใช่ค่ะ
อา ค่ะ
ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีโอกาสที่จะ
ปรับเพิ่ม
ขยับไปเป็นตัวอื่นใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วพอที่อุ้ยลูกวันที่ลูกไม่สบายอะค่ะ ก็คือเราก็แบบไม่ต้องกังวลเลย
มีค่ารักษาให้เรา 8ล้านเลย
ใช่ไม่เราก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าลูกเราอะจะเหมือนที่บอกอะค่ะว่าเอ๊ะเราจะต้องมานั่งดูว่าตัวเนี้ยมันมีวงเงินเท่าไหร่ตัวนี้มีวงเงินเท่าไหร่ก็คือแบบสามารถที่จะให้ลูกเข้าโรงพยาบาลได้เลย
อืม
ค่ะถ้าลูกไม่สบายแล้วก็จำเป็นที่ต้องใช้จริงๆอืม
อืม ค่ะ อ๋อก็คือตัวนี้ก็คือแผนประกันสุขภาพเหมาจ่ายของ Allianz อยุธยาที่น้องอุ้ยเลือกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อืม วงเงินค่ารักษาคือ8ล้านแล้วเขา double ให้ด้วยใช่ไหมคะถ้าในกรณีที่เกิดเหตุเป็นโรคร้ายแรง
ใช่ ใช่ค่ะถ้าสมมุติ ใช่เป็นโรคร้ายแรงก็คือเบิ้ลให้ด้วยคือถ้า 8 ล้านก็เป็น16ล้านแล้วก็ถ้า 15ล้านก็เป็น30ล้านใช่
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็คือจะมีหลายแผนเริ่มต้นตั้งแต่8ล้านไปเรื่อยๆ
ค่ะมีหลายแผนมาก <chuckles> แล้วพี่เล็กล่ะอืมค่ะ
อืมค่ะ อาซึ่งแต่ละแผนก็จะแตกต่างกันอย่างงี้ใช่ไหมคะในเรื่องของค่าห้องค่าหมอค่ายากลับบ้าน
ค่ะก็จะแตกต่างกัน
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเราเลือกที่ค่ารักษาพยาบาลเอาแบบสบายใจสบายใจอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยตัวอุ้ยเองก็อยู่ที่ต่างจังหวัดด้วยอะค่ะก็คืออยู่ที่ต่างจังหวัดด้วยแล้วก็เลือกตัวที่เหมาะสมกับเราแล้วก็เราสบายใจอะไรอย่างเงี้ยอืมก็น่าจะดี
อ๋อ
กับเด็กๆด้วยนะคะ
ค่ะ <chuckles> ใช่แล้วก็อย่างคนเป็นพ่อเป็นแม่เราอย่างผู้ปกครองก็สบายใจเพราะว่าเราเหมือนเอาเงินก้อนเล็กๆแล้วก็ไปคุ้มครองแล้วเราไม่ต้องเตรียมเงินเยอะ
ใช่ค่ะจะบอกว่าตอนนี้ก็คือ
อืม
คุ้มค่าเบี้ยประกันแล้วจริงๆก็ไม่ได้อยากใช้นะ <chuckles> จริงๆก็ไม่ได้อยากใช้ไม่ได้อยากเคลมแต่ณวันที่เราจำเป็นต้องใช้อ่ะ
ใช่
ก็คือเราก็เนี่ยค่ะมีประกัน
มันก็คุ้มไปแล้ว
คุ้มไปแล้วค่ะคุ้มไปแล้วลูกเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
admit ไปแล้วด้วย RSV ไปแล้วเป็นโรคฮิตของเด็กอะค่ะก็ตอนนี้ก็คุ้มแล้วค่ะ
ใช่ ก็คือเราก็ไม่ต้องเครียดเรื่องค่ารักษาเราก็แบบไปดูแลลูกได้อย่างเต็มที่เนาะ
ใช่ค่ะใช่
ของพี่เล็กก็เหมือนเหมาจ่ายเหมือนของน้องอุ้ยเลยค่ะเพราะว่าลูกยังเล็กเนาะแผนเหมาจ่ายนี่คือตอบโจทย์จริงๆค่ะ
ค่ะ อืม นะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังเลือกแบบประกันนะคะกำลังเลือกแบบประกันสุขภาพให้เด็กๆอยู่นะคะก็คือแบบ อยากจะให้พิจารณาเป็นแบบเหมาจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วค่อยมาดูว่าวงเงินที่เราสบายใจ
อา
เป็นเท่าไหร่เนาะ
ใช่ อืมเพราะมันก็ยังเลือกได้แต่งบประมาณเนาะว่าวงเงินแบบไหน8 ล้าน15 ล้านแล้วแต่เรา
ใช่ค่ะ แล้วของพี่เล็กล่ะคะพี่เล็ก
อืมค่ะ
มีวิธีการเลือกแบบประกัน
ค่ะ
อ่ะอันนี้คือแบบประกันสุขภาพไปแล้วเนาะแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่เล็กมีแบบวางแผนประกันตัวอื่นให้ลูกอีกบ้างไหมคะ
อาค่ะก็มาสู่วิธีสุดท้ายเลยค่ะวิธีที่4เนาะแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตทวนกับท่านผู้ฟังนิดนึงท่านผู้ชมเนาะว่าวิธีที่เราจะเลือกแผนประกันให้ลูกนะคะขั้นที่1เราก็ต้องเลือกอะไรนะคะน้องอุ้ย
ค่ะ เลือกที่บริษัท
ค่ะ
เลือกที่บริษัทประกันนะคะว่าเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงไหมแล้วก็สามารถที่จะเคลมง่ายไหม
ค่ะ ค่ะ
สะดวกไหมอะไรแบบนี้ค่ะประวัติการเคลมของเขาด้วย
ค่ะส่วนข้อที่2ก็จะเลือกในเรื่องของเรื่องตัวแทนที่เราไว้ใจเชื่อใจนะคะแล้วก็เป็นผ่านช่องทางตัวแทนเราก็จะแนะนำค่ะข้อวิธีที่3ค่ะน้องอุ้ย
ค่ะ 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 ในการเลือก ประกันสุขภาพนะคะประกันสุขภาพให้ลูกนะคะก็คืออยากจะให้พิจารณาเป็นแบบเหมาจ่ายนะเป็นแบบเหมาจ่ายแล้วก็เป็นวงเงินก็15 8ล้าน15ล้าน30ล้านหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะคะเพื่อความสบายใจของคุณพ่อคุณแม่เวลาที่ลูกป่วยนั่นเองนะคะ
อาค่ะวิธีสุดท้ายแล้วของวันนี้ก็คือวิธีที่4ค่ะวิธีที่4
ค่ะ
ที่เราอยากจะแนะนำก็คือเมื่อเราเลือกทั้ง3ข้อมาแล้วสุดท้ายค่ะเราก็จะต้องมาดูในส่วนของแผนประกันที่เป็นประกันชีวิตเป็นแบบสะสมทรัพย์หรือประกันชีวิตหรือที่บางคนเรียกว่าออมทรัพย์
อืม ค่ะ ทำไมเราต้องซื้อประกันออมทรัพย์ให้ลูกอีกคะพี่เล็กเรามีประกัน
อืม อา
สุขภาพแล้ว
อา ใช่เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะน้องอุ้ยว่าทำไมต้องซื้อคือประกันออมทรัพย์หรือสะสมทรัพย์เนี่ย ที่ดีที่สุดที่มันเป็นข้อดีของเขาเด่นๆมากคือเรื่องของชีวิต เขาคุ้มครองชีวิตด้วยอย่างยกตัวอย่างของพี่เล็กเนาะเอาเคสของตัวเองเราซื้อประกันสะสมทรัพย์ให้ลูกอะสมมุติว่าอย่างพี่เล็กสมมุติว่าให้ลูกเป็นวงเงินอยากให้ลูกเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สักอายุ20เขามีเงินก้อนสมมุติ1ล้านบาท
อืม ค่ะ
เราอะค่ะก็จะส่งเบี้ยมาเรื่อยๆใช่ไหมคะทุกปีทุกปีส่งมา
ค่ะ ค่ะ
เรื่อยๆและในระหว่างทางอะเราจะสบายใจว่าถ้าเราอยู่หรือไม่อยู่ค่ะบริษัทค่ะเขาก็ยังดูแลโดยเราน่ะค่ะจะต้องซื้ออย่าง เขาเรียกว่าภาษาประกันจะเรียกว่าผช4ก็คือ
อืม
คุ้มครองผู้ชำระเบี้ย
อา
ทำให้เราเกิดความสบายใจว่าเวลาลูกอะค่ะต่อไปในอนาคตหนึ่งเขาจะต้องมีทุนการศึกษาที่เราเตรียมไว้ให้แล้ว
ทำอืม ค่ะ ค่ะ
สองเราจะอยู่หรือไม่อยู่ค่ะบริษัทเขาก็จะส่งตัวเนี้ยค่ะให้จนครบสัญญาลูกจะได้เงินแน่นอน
อืม อ่าโอเค
ค่ะซึ่งเรามีสุขภาพแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าตัวชีวิตเนี่ยเราก็จะต้องดูแลเหมือนกัน
ค่ะ อืมโอเคก็เหมือนกับตัวชีวิตหรือว่าตัวประกันสะสมทรัพย์นี่คือเราก็เหมือนวางแผนให้ลูกมีเงินก้อน นะคะเวลาที่เขาแบบเหมือนเรียนจบหรือว่า เขาจะทำอะไรสักอย่างเมื่อเขาอายุ สักประมาณสัก20สักประมาณสัก25อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะพี่เล็ก
ใช่ค่ะ
อ่า
บางคนอย่างอยากวางแผนไปเรียนต่อเมืองนอกเราก็จะสบายใจว่าลูกมีเงินก้อนแน่นอนไม่ว่าเราจะอยู่หรือไม่อยู่
ค่ะ อ่าโอเค
ใช่ค่ะ อืม
แล้วจริงๆแล้วผชสี่เนี่ยก็สามารถใช้กับตัวประกันสุขภาพได้ด้วย นะคะก็คือเหมือนกันเนาะก็คือว่าเวลาที่เราซื้อประกันเวลาที่เราซื้อประกันสุขภาพเราก็ต้องซื้อแบบประกันหลักใช่ไหมคะก็คือประกันชีวิต
อืมค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
นะคะก็คือยาวๆส่งกันไปยาวๆแล้วก็คุ้มครองกันไปยาวๆก็ถ้ามีผชสี่เนี่ยก็ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะไม่อยู่
อืม
บริษัทประกันเขาก็จะส่งเบี้ยตัวเนี้ยให้น้องจนถึงครบอายุสัญญาที่จะต้องชำระเบี้ย เนาะ
อืมค่ะเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงค่ะว่าอย่างที่น้องอุ้ยพูดก็คือตัวแผนสุขภาพเนาะปกติแล้วถ้าในรูปแบบประกันชีวิตนะคะเราจะต้องมีสัญญาหลักสัญญาหลักก็คือสัญญาสะสมทรัพย์หรือสัญญาที่เป็นประกันชีวิต
โอ้ อันนี้ก็ ค่ะ
ตัวนี้แล้วเราสามารถที่จะเพิ่มความคุ้มครองผู้ชำระเบี้ยคือผชสี่
ค่ะ อืม
เพิ่มเติมจากแผนสุขภาพ
ค่ะใช่
อืมค่ะ
อันนี้ก็
ก็
สบายใจแน่นอนนะคะว่า
ตัวนี้ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าคนที่จ่ายเบี้ยเพราะว่าตอนนี้คือลูกๆเรายังจ่ายเบี้ยเองไม่ได้อยู่แล้วก็ต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่เนาะไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะ จากไปก่อนหรือว่ามีเหตุแบบฉุกเฉินอะไรที่แบบคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือลูกก็ยังจะมีแบบประกันตัวนี้อยู่นะคะใช่
ก็ยังมีหลัก ประกันยังมีความมั่นคงให้เขาและก็ที่สำคัญบางคนคิดว่าอย่างเงี้ยเรายุ่ลูกยังเล็กลูกต้องใช้เงินเยอะแต่ประกันตัวเนี้ยค่ะน้องอุ้ยทราบไหมคะว่าเขากู้เงินกรมธรรม์ได้ด้วย
อือฮึ อ่า
อืมสมมุติเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะในตัวประกันสะสมทรัพย์หรือประกันชีวิตเกิดเราส่งมาสัก5ปีสมมุติว่าช่วงนี้อ่ะเราวางแผนดี5ปีแต่6ปี7ปีเราไม่รู้อนาคตเรามีมูลค่าในกรมธรรม์ตัวประกันตัวเนี้ยค่ะสามารถเป็นวงเงินฉุกเฉินให้เราได้
ค่ะ ค่ะ อืมก็คือ ประกันก็ไม่ได้จ่ายทิ้งนะคะก็ว่าสามารถเป็นเงินฉุกเฉินให้เราได้ด้วยเนาะ
ค่ะก็คือในส่วนของประกันชีวิตนะคะที่เป็นวงเงินฉุกเฉินให้เรา
คือแบบ ค่ะ
ค่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้เนาะ
ใช่ค่ะแล้วดอกเบี้ยไม่แพงนะคะ
<chuckles> อืม
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับ การกู้เงินที่อื่นใช่ไหมคะทั่วๆไป
ดอกเบี้ยทุน <chuckles> ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
ใช่ก็คือดอกเบี้ยก็คือไม่แพงนะคะประมาณ 5-6% 7% ไม่ประมาณนี้ประมาณนี้อยู่เรียกว่าเฉลี่ยประมาณ
อืม ค่ะ
5-6% ประมาณนั้น
ค่ะค่ะ
เพราะว่า ประกันเขาก็มีในเรื่องของการดูแลลูกค้าในส่วนนี้เพิ่มเติมให้นะคะ
อืม
เป็นเขาเรียกว่าเป็นสำรองฉุกเฉินอีกหมวดหนึ่งบางคนเนี่ยมีบัตรเงินสดเนาะมีบัตรเครดิตกดฉุกเฉินตัวประกันตัวนี้ค่ะก็อยากที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ได้เตรียมเอาไว้เป็นประกันสะสมทรัพย์เป็นประกันชีวิตหรือออมทรัพย์ชื่ออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ที่เราส่งนะคะ
ค่ะ อืม
ขั้นต่ำก็สัก15ปี20ปีนะคะอยากจะแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
เตรียมตรงนี้เอาไว้ให้คุณลูกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเพื่อความสบายใจของคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วก็เพื่ออนาคตของลูกๆด้วยนะคะ
ใช่ค่ะน้องอุ้ยก็มีการเตรียมไว้ให้เหมือนกันใช่ไหมคะ
เตรียมไว้แล้วค่ะมีเตรียมไว้ให้ลูกแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็สบายใจสบายใจในเปราะหนึ่ง <laughs> ที่เราได้
อา ค่ะ <chuckles> อา เราก็คือ อืมค่ะ
เหมือนเราเตรียมอะไรพื้นฐานให้ลูกอะค่ะพี่เล็ก
อืมใช่ค่ะ
ประมาณนี้
เพราะว่าตรงเนี้ยประกันไม่ใช่ว่าเราทำเล่มเดียวแล้วเราจะแบบพออย่างที่น้องอุ้ยบอกบางทีน้องอุ้ยอาจจะเปลี่ยนจาก8ล้านเป็นเท่าไหร่หรือเงินออมที่เราเตรียมให้ลูกเราก็เพิ่มได้
ค่ะ
ก็คือ เราสามารถเตรียมเพิ่มไปได้ถ้าเรามีกำลังหรือเราอยากที่จะสร้างความมั่นคงไปเรื่อยๆเราก็สามารถเตรียมเพิ่มได้
ค่ะใช่
อืม
โอเคตอนนี้นะคะใครมีคำถามหรือว่าใครมีอะไรที่จะ
<chuckles>
สอบถามก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
หรือว่าติดต่อมาที่ในเพจของพวกเราก็ได้อย่างของพี่เล็กนะคะก็คือเพจชื่อเงินทองน่ารู้อย่างของน้องอุ้ยล่ะคะ
อ่าค่ะ ของอุ้ยก็คือMommy Money ค่ะทั้ง Facebook แล้วก็ใน
อืม
TikTok ด้วยนะคะ
มี TikTok ด้วย <chuckles>
มี TikTok ด้วยค่ะมี TikTok ด้วยของพี่เล็กมีใน TikTok ด้วยใช่ไหมคะ
เออดีจัง อ๋อมีค่ะก็เพิ่งเริ่มทำ
อ่า
<chuckles>
ก็ถ้าใครมีคอมหรือว่าถ้าใครอยากจะ
ใช่ค่ะ
มีอยากได้ข้อมูลหรือว่าความรู้เราก็มีคลิป น่ารักน่ารักแล้วก็ให้ความรู้ใน TikTok ด้วยนะคะ
อืมดีจังเพราะเดี๋ยวนี้ใครๆก็ดู TikTok กันเนาะ
อืมใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มันเป็นคลิปสั้น
อืม
สั้นๆเข้าใจง่ายอะไรแบบเนี้ยค่ะก็คือแบบ บางที บางทีฟังภายใน3 นาทีอะไรอย่างเงี้ยรู้เรื่องเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่เล็กใน
อืม
TikTok เนาะ
คือเราสรุปย่อยออกมาให้แล้วเนาะ
ค่ะ
อืมค่ะงั้นก็วันนี้ถ้าไม่มีใครมีคำถามอะไรนะคะหรือมีคำถามก็คอมเมนต์มาที่เพจของพวกเราทั้งสองคนได้เลย
ได้เลยค่ะ
ค่ะงั้น ใช่ค่ะก็สุดท้ายนะคะ มี
อ่ามี
ค่ะ
ต้องซูมเข้าไปด้วย <laughs> มีคำถามมานะคะ
เดี๋ยวนะคะ ค่ะ
ถ้าทำเงินออมให้ลูกอย่างเดียวไม่ซื้อผอชอสีชั่วพ่วงได้ไหมคะ ได้ค่ะได้
อ๋อ ค่ะ
ไม่ซื้อผอชอสีพ่วงก็ได้ หรือว่า เราจะซื้ออีกแบบวิธีหนึ่งก็ได้นะคะว่า จะซื้อเป็นชื่อของเราก็ได้ เหมือนซื้อเป็นชื่อของเราแล้วก็ยกผลประโยชน์ให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้
อืม อืมใช่
ใช้วิธีนั้นก็ได้ นะคะ
ค่ะก็คือเราเตรียมในรูปแบบประกันชีวิตของเราแล้วก็ผู้ลูกเป็นผู้รับผลประโยชน์ก็ได้
ได้ค่ะ
อืมค่ะก็ทำได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะคุณกุ๊กกิ๊ก <laughs> โอเคมีคำถามถามมาได้เลยนะคะตอนนี้ ก็ถ้าไม่มีงั้นพวกเราลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันกับพวกเราใหม่ได้
ค่ะ
ค่ะวันจันทร์หน้าเนาะ
โอเค ใช่ค่ะวันจันทร์หน้าค่ะ
ค่ะก็คอยติดตามพวกเรางั้นขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ได้ฟังได้รับชมวันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ
ขอบ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายไปแล้วค่ะ